สอนมือใหม่เทคนิคเล่นตามเทรนด้วยสคริปต์เทรด Super Trend
สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดความรู้และข่าวสารดีๆ มาให้กับทุกคนได้เรียนรู้และทำกำไรกันได้เลย มือใหม่สามารถศึกษาเทคนิคและเอาไปทำตามฝึกฝนทำกำไรได้ทันทีครับ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนนะครับ และใครยังไม่มีบัญชีเทรด มีลิงก์สมัครบัญชีเทรดฟรี มีเงินทดลองให้เล่นฟรี หนึ่งหมื่น เหรียญ สามารถเติมได้เรื่อยๆเลยนะครับ ใครที่สนใจเรียนรู้เทคนิคเทรดเพิ่มเติม สามารถมาเรียนรู้ที่กลุ่มไลน์ได้ฟรีตรงนี้เลย และในกลุ่มมีโค้ชไลฟ์สดพาเทรดทุกวันเลยครับ
สำหรับสคริปต์เทรดตัวนี้นะคะเป็นสคริปต์ตัว Super Trend ซึ่งเรามีแจกให้ฟรีกับเพื่อนๆในกลุ่มทุกท่านกันเลยนะครับสำหรับใครไม่มีนะครับก็กดลิงก์เข้ากลุ่มนะครับทักหาแอดมินกันได้เลยสำหรับสคริปต์ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวบอกแนวโน้มเทรนของกราฟนะครับว่าเป็นเทรนขึ้นหรือเทรนลงนะครับสำหรับวิธีการติดตั้งเพื่อนๆจะได้สคริปต์นะครับที่ได้รับจากแอดมินมาเนาะก็จะเป็นสคริปต์ตัวนี้นะครับก็เข้ามาที่ตัวไฟล์เราก็ทำการกดคัดลอกนะครับของตัวสคริปต์ไปทั้งหมดเลยนะครับหรือกด Ctrl C นะครับในการคัดลอกนะครับเดี๋ยวเราจะไปกด Ctrl V ในการวางที่ตัวกระดานเทรดกันนะครับอ่ะกดคัดลอกไปก่อนนะครับกดคัดลอกเสร็จนะครับมาที่ตัวแพลตฟอร์มของ แปด เอ็กซ์ Trade นะครับเลื่อนลงมาด้านล่างมาที่ตัว Indicator ตรงนี้นะครับ แล้วมาที่ด้านบนนะครับมุมขวาตรงนี้จะเขียนว่าตัวสคริปต์นะเรากดที่ตัวสคริปต์ตรงนี้กดเสร็จนะครับจะอยู่อันที่สองนะครับ add manual หรือเพิ่มด้วยตัวเองนั่นเองเราก็กดขึ้นมาได้เลยอ่ะมันก็จะขึ้นโค้ดตรงนี้ขึ้นมานะครับเป็นตัว indicator เนาะซึ่งเรา copy มาแล้วนะครับเราก็ทำการลากคุมนะครับแล้วกด Ctrl V วางตัวสคริปต์ที่เราได้คัดลอกมานั่นเองเป็นตัว Super สิบนะครับเสร็จแล้วเรากด Save นะครับมันก็จะขึ้นชื่อ Indicator มา Super สิบแบบนี้ก็เป็นการเพิ่มตัวสคริปต์เสร็จเรียบร้อยนะครับเราสามารถกดปุ่มบวกตรงนี้นะครับเพื่อเพิ่มตัวสคริปต์เนี่ยเข้ามาในกราฟให้เราได้วิเคราะห์กันได้เลยอ่ะกด add เข้าไปอ่ะเห็นไหมครับก็จะได้เส้นมาเลยนะครับไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลยเห็นไหมครับก็สะดวกสบายใช้งานง่ายนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเงื่อนไขในการเข้าเทรดเทคนิคของตัว Super สิบนี้กันเลยสำหรับเทคนิคนี้นะครับจะเป็นเทคนิคในการเทรด follow trend นะครับกราฟต้องวิ่งเป็นเทรนดีอย่างวิ่งเป็นเทรนขาขึ้นนะครับเราก็จะเน้น follow trend วิ่งขึ้นนั่นเองอ่ะเห็นไหมครับตรงนี้เป็นเส้นสีเขียวนะครับเป็นกราฟเทรนขาขึ้นอ่าพอเป็นกราฟเทรนขาขึ้นเนี่ยนะครับเราจะมาหาจังหวะนะครับที่แรง buy กำลังเข้ามากันเยอะๆนะครับอย่างตรงนี้นะครับมาสังเกตช่วงต้นต้นเทรนนะครับต้นต้นเทรนจากเทรนสีแดงเปลี่ยนเป็นเทรนสีเขียวขาขึ้นตรงนี้นะครับอ่ะมันจะมีแท่งก่อนหน้าเป็นสีแดงนะครับแล้วก็หลังจากแท่งสีแดงเนี่ยต้องเป็น volume buy แท่งสีเขียวสองแท่งแบบนี้นะครับ พอเราได้แท่งสีเขียววิ่งติดกันแบบนี้นะครับ แสดงว่าแรง buy กำลังมาเยอะ เราก็เปิด follow buy ในแท่งถัดไป เห็นไหมครับว่าแท่งถัดไปก็ขึ้นมาปิดเขียวใหญ่ชนะไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดเข้า follow trend นะครับ อ่ะ เราก็จะมาหาตรงใหม่นะครับ ว่าเอ๊ะมันยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ เราก็สามารถ follow buy ได้เรื่อยๆนะครับ อย่างตรงนี้นะครับเห็นไหมอันจะมีแดงก่อนหน้าคั่นกลางก่อน แล้วก็เกิดแท่งสีเขียวนะครับสองอันนะครับ แท่งเขียว สอง อันแสดงว่า volume buy กำลังมานะครับ พอแท่งเขียว สอง อันเราเปิด buy ซื้อขึ้นปั๊บ เอากราฟไม่ขึ้นนะฮะ ลงมาปิดแดง เท่ากับเราแพ้ไม้ที่ หนึ่ง อ่ะพอเราแพ้ทำยังไงต่อนะครับทำการทบไม้นะครับ เปิดทบไม้ไม้ที่ สอง ขึ้นมาที่ตรงนี้ ยังปิดแดงอยู่นะครับสำหรับการเทรดของเราเนี่ยจะมีการเทรดทั้งหมด สาม ไม้นะครับ ก็ทบไม้ที่ สาม ขึ้นตรงนี้มานะครับ กราฟก็กลับมาปิดเขียวชนะไปได้สวยงามนะครับอ่ะตรงนี้ได้มา สองออเดอร์แล้วนะครับ มากันต่อนะครับ ตรงนี้เป็นแท่งแดงนะครับ แล้วเกิดแท่งเขียวติดกัน สอง แท่ง แล้วก็ follow buy ซื้อขึ้น อันนี้ก็ชนะไม้หนึ่งกันเลย ได้มา สาม ออเดอร์แล้วนะครับสำหรับเทรนขาขึ้นเทรนเดียวเลยนะครับ ตรงนี้อ่าตรงนี้มากันต่อนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเขียวนะครับ ติดกัน สอง อันก่อนหน้าเป็นแท่งแดงเนาะและเราก็เปิด buy ซื้อขึ้นปิดเป็นแท่งเขียว หนึ่ง สอง สาม สี่ ชนะมา สี่ ออเดอร์นะครับอ่ะตรงนี้เป็นออเดอร์ที่ ห้า นะ ตรงนี้เขียว สอง เขียวนะครับ เปิดไม้แรกปิดแพ้นะครับ เปิดไม้ที่ สอง ชนะไป ตรงนี้สำหรับการ buy ชนะกันมา ห้า ออเดอร์สวยงามเลย เทคนิคการเทรด follow trend ต่อไปไปดูเงื่อนไขในการเข้า sell กันเลยครับอ่ะสำหรับเงื่อนไขในการเข้า sell เห็นไหมครับว่าเส้นเนี่ยต้องเป็นสีแดงนะครับ เป็นเทรนขาลงนั่นเอง แท่งเทียนอยู่ใต้เส้นสีแดงนะครับ เราก็มาหานะฮะตรงไหนเอ๊ะมันมีแท่งแดงติดกัน สอง แท่งอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ มีแท่งเขียวก่อนหน้าอ่ะตรงนี้จุดแรกนะครับ ตรงนี้เห็นไหมเป็นแท่งแดงติดกัน สอง แท่ง แท่งก่อนหน้าเป็นเขียวนะครับ เราก็ follow ซื้อลงจ้า ลงมาปิดแดงชนะไป อันนี้ก็ชนะออเดอร์แรกนะครับอ่ะแล้วพอแท่งก่อนหน้าเป็นเขียวอีก แล้วเกิด สอง แดงติดกันปุ๊บตรงนี้ สอง แดงติดกันตรงนี้ปุ๊บนะ เข้าเงื่อนไขเปิดซื้อลง ไม้แรกปิดเขียวอ้าวไม้ สอง เปิดต่อนะครับ ชนะมาออเดอร์ที่ สอง นั่นเองนะครับอ่ะ win มา สอง ออเดอร์แล้ว ตรงนี้ไปกันต่อครับไปกันต่อ เทรนกำลังไหลลงเลยอ่ะตรงนี้นะครับ ปิด สอง แดงนะครับ follow ซื้อลงต่ออ่ะเรียบร้อยชนะมา สาม ออเดอร์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กราฟเนี่ยก็ยังวิ่งขึ้นเปลี่ยนเทรนไม่ได้นะครับ ยังเป็นแนวโน้มเทรนขาลงอยู่อ่ะนะครับสองแดงติดกันซื้อลงอ้าวชนะอีกแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับชนะมา สี่ ออเดอร์อ่ะมาตรงนี้นะครับค่อนข้างปิ่มนิดนึงนะครับ ยิ่งไหลไปปลายกราฟค่อนข้างปิ่มนะอ่ะตรงนี้นะครับ เข้าเงื่อนไข ไม้หนึ่งแพ้ ไม้สองแพ้นะครับ ไม้สามก็ปิดเป็นแดงเล็กๆแบบปิ่มๆนะครับ อ่ะ เท่ากับว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า win มา ห้า ออเดอร์แล้วนะครับ นี่เราก็สามารถแบบ follow ตามเทรนได้เลยนะครับ อันนี้แรงค่อนข้างดี แล้วก็ follow อันนี้ หก ไม้นะครับ อันนี้ก็ เจ็ด นะครับ ก็ชนะกันแบบรัวๆเลยด้วยเทคนิคนะครับ ในการ follow trend ก็ถ้าเทรดเทคนิคนี้นะครับ ก็จะปิดจบงานไวนะครับ เนี่ยเห็นไหมโอ้โห ตรงนี้ยังไม่เจอ loss กันเลยนะครับ win กันรัวๆนะ เทคนิคเนี้ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไปแพ้มักจะเป็นกราฟที่เป็น trend sideway นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิด trend sideway ก็ไม่แนะนำให้ใช้เทคนิคนี้ในการเข้าเทรดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างจริงในการเข้าเทรดเทคนิคนี้กันเลยครับ โอเค ตรงนี้นะครับ เอ ยู ดี ยู เอส ดี นะครับ กราฟก็เข้าเงื่อนไขเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ กราฟนี้กำลังวิ่งขึ้นแรงๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็เข้าเงื่อนไขนะครับ เป็นสองแท่งเขียวนะครับ เราก็จะเปิด follow buy ในแท่งถัดไปกันนะครับ เดี๋ยวรอปิดจบแท่งเทียนนะครับ เราก็จะเปิด follow buy ซื้อขึ้นกันนั่นเอง เพราะว่านี่ก็เข้าตามสูตรเข้าตามเงื่อนไขนะครับ สาม สอง หนึ่ง นะครับ let's go นะครับ ก็เปิด buy ซื้อขึ้นมานะครับ โอเค เรียบร้อย ก็มารอลุ้นออเดอร์นี้กันนะครับ ตอนนี้นะครับเข้าสู่โค้งสุดท้ายเหลือไม่ถึง สิบ วินาทีแล้วนะครับ โอ้ ตอนนี้ก็ขึ้นมาปิดเขียวอยู่นะครับ อ่ะยังไง กราฟปิดมาก สาม สอง หนึ่ง โอ้โห สรุปปิดแพ้ ตรงนี้ทบไม่ทันนะ เอากราฟดีดขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวต้องรอกราฟย่อลงมาก่อนนะครับ ตอนนี้นะฮะ ถ้าเราจะทบไม้เนี่ยต้องรอกราฟย่อลงมานิดนึงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวขอย่อแถวอีกประมาณอีกนิดอีกนิดนึง อ่ะ ประมาณย่ออีกนิดนึง อีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวเอ่อรอราคาดีนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทบไม้ไม่ทัน เดี๋ยวผมจะอาจย่อลงมาแรงนะครับ ทำการทบไม้ซื้อขึ้นไปนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยทบตอนราคาเปิดไม่ทันนะครับ ก็เลยได้มาใส่ราคาสักครึ่งแท่งเลยนะฮะตรงนี้ อ่ะโอเคไม่เป็นไรนะครับ เราก็ยังเอ่อเข้ามาครึ่งแท่งนะครับ ก็มาลุ้นนะให้มันวิ่งขึ้นแบบแรง buy มาเยอะๆนะ ให้มันขึ้นไปปิดเขียวใหญ่ยาว แปด เมตรไปเลยกันนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออีกเอ่อสิบวินาทีนะครับ สิบ วินาทีสุดท้ายแล้วตอนนี้นะครับ อยากให้มันวิ่งขึ้นไปปิดสูงๆมากเลยตอนนี้อ่ะแรงมาแล้วนะครับ แรงมาแล้ว สาม สอง หนึ่ง นะครับ เรียบร้อยนะฮะ ปิดชนะไปขนาดราคาครึ่งแท่งนะฮะ ตอนนี้ผมมีเปิดกลุ่มเทคนิคลับนะครับ โดยกลุ่มเทคนิคลับจะเป็นกลุ่มไลฟ์สดเทรดทุกวันเลยนะครับ วันละประมาณ สามถึงสี่ รอบต่อวันนะครับ ใครที่อยากจะมาเทรดกับผมด้วยกันนะครับ ก็อย่าลืมกดเข้ากลุ่มมาได้เลยนะครับ สแกน คิว อาร์ Code นะครับ หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เข้ากลุ่มกันมาได้เลยนะครับ มีไลฟ์พาเทรดทุกวันเลยนะครับ ทั้งเสาร์อาทิตย์ด้วย รีบเข้ากลุ่มมาได้เลยนะครับ เข้ามาศึกษากันก่อนนะครับ ว่ามันใช่สำหรับตัวคุณหรือเปล่านะ ถ้าแอดมินถามนะครับว่ารู้จักกลุ่มนี้มาจากไหน ให้บอกเขาไปว่าจากโค้ด เจ ที พี ครับ โอเคสำหรับออเดอร์ถัดมานะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ก็เป็นเทรนขาขึ้น ตรงนี้เป็น สอง แท่งเทียนวิ่งติดกันนะครับ แล้วก่อนหน้าเป็นแท่งสีแดง เราก็จะทำการ follow ซื้อขึ้นในแท่งถัดไปกันจ้า โอเคนะครับ รอปิดแท่งเทียน เราก็เปิด follow buy ซื้อขึ้นนะครับ ปิดแท่งเรียบร้อยนะครับ เปิด buy follow ซื้อขึ้นมากันนั่นเองนะครับ ก็รอลุ้นกันอีกหนึ่งนาที โอเค ตอนนี้นะครับก็เข้าสู่โค้งสุดท้ายนะครับใน สิบ วินาทีนี้นะครับ ก็จะรู้ผลลัพธ์กันนะครับ สี่ สาม สอง หนึ่ง เรียบร้อย ออเดอร์นี้ไม่ต้องทบไม้นะครับ ชนะไม้แรกกันไปเลยนะครับ สวยงามเลยสำหรับไม้นี้ ต่อมานะครับ ก็ออเดอร์นี้ก็ถ้าสังเกตนะครับ เส้นสีเขียวนี่อยู่โซนด้านล่างเนาะ ก็มีแนวโน้มนะครับที่จะวิ่งขึ้น ตรงนี้ก็เป็นสองแท่งเขียวนะครับ วิ่งติดกันตอนนี้กราฟย่อลงมานะครับ เรามองว่าตรงนี้นะครับเป็นราคาดีกว่าราคาเปิดด้วยนะครับ กราฟย่อมาแบบนี้นะครับ เราก็จะทำการกดปุ่มสีเขียวนะครับ คาดการณ์ว่ากราฟจะวิ่งขึ้นกันนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็มีเวลาอยู่นะครับ กราฟวิ่งลงมานะครับ เราก็ทำการเปิดออเดอร์ซื้อขึ้นนะครับ ได้ราคาข้างล่างกันเลยทีเดียวนะครับ ซื้อกดปุ๊บเนี่ยราคาดีดปั๊บเลยนะฮะ โอ้โห หวานเจี๊ยบนะฮะ ออเดอร์นี้ลุ้นกันอีก ยี่สิบ กว่าวินาทีนะครับ ออเดอร์นี้ก็จะจบไวหน่อยนะฮะ เพราะว่าเข้ามาตอนกราฟมันวิ่งไปกลางแท่งแล้วนะครับ เอ่อเราจะมีเวลาในการเข้าซื้อเนี่ยสามสิบ วินาทีแรกนะครับ ถ้าหลังจาก สามสิบ วินาทีแรกมันจะไปปิดจบอีกแท่งเนาะ อันนี้ซื้อก่อนนะครับ ตอนนี้ สาม สอง หนึ่ง นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ปิดชนะกันมาอีกแล้วนะครับ สวยงามเลย โอเค เราก็ยังไม่ถึงเป้านะฮะ ตั้งเป้าไว้วันละหมื่นนะฮะ ตอนนี้ก็บวกมาประมาณ หกพัน กว่าบาทนะฮะ ตอนนี้ก็เหลืออีกสักสองออเดอร์นะครับ ก็จะถึงเป้านะ เพราะว่าออเดอร์ละ สองพัน นะครับ อ่ะโอเค อีก สี่พัน นะครับ ไป ไปกันต่อนะ อันนี้ก็ออเดอร์ที่สี่นะครับ ออเดอร์ที่สี่ก็ตรงนี้ก็เข้าเงื่อนไขการ buy เนาะ อันนี้เป็นเทรนสีเขียววิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็สองแท่งเขียวติดกันก่อนหน้าเป็นแท่งแดง เราก็เปิด follow buy ซื้อขึ้นกันนะครับ let's go นะครับ ก็ไปลุยกันเลยสำหรับออเดอร์นะครับ คู่ เจ พี วาย นะครับ ได้ทำการเปิดออเดอร์ buy ซื้อขึ้นกันมาแล้วนะครับ ก็มีเส้นปะสีเขียวนะครับ เกิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ เป็นการคาดการณ์นะครับ ถ้าเส้นปะสีเขียวเนี่ยนะ กราฟมันวิ่งสูงกว่าเส้นปะของเรา เราก็จะได้กำไรกันนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็รอเวลาหมดนะ อีก สี่สิบ วินาที โอเค โอ้โห ดีดขึ้นมาสวยงามกันเลยทีเดียวนะครับ ออเดอร์นี้ก็น่าจะปิดชนะกันไปสวยงามนะฮะ อ่า เรียบร้อยนะครับ ออเดอร์ที่สี่ของเราก็ปิดชนะกันมาสวยงามอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้ volume buy นี่วิ่งขึ้นดีมากกันเลยนะฮะ โอเค นะครับ มาอยู่กันออเดอร์สุดท้ายนะครับ มาฝั่งขา sell กันบ้างนะฮะ ตอนนี้เพิ่งเปลี่ยนเทรนแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับ เป็นเทรนขาลงเห็นไหมเป็นเส้นเทรนสีแดงนะครับ กราฟก็คาดการจะวิ่งลงกันนั่นเอง ตรงนี้นะครับก็เป็นสองแท่งแดงนะครับ ก่อนหน้าเป็นแท่งเขียวนะครับ ตรงนี้ก็เข้าเงื่อนไขเนาะ เดี๋ยวเราจะทำการเปิดออเดอร์ buy ซื้อลงในแท่งถัดไปนะครับ เราก็มาเซตเวลาตรงนี้นะครับ เลือกเวลาเป็น หนึ่ง นาทีนะครับ ใส่ยอดเงินที่เราต้องการเข้าเทรดนะครับ ในไม้แรกนะครับ แล้วก็จะกดปุ่มสีแดงซื้อลงกันตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ let's go ตั้งค่าเวลาเทรด หนึ่ง นาทีนะครับ แล้วก็ทำการ let's go นะครับลุยเปิดออเดอร์ซื้อลงกันมา โอเค แล้วก็มารอลุ้นออเดอร์กันอันเนี้ยการซื้อลงเห็นไหมมันจะเป็นเส้นปะสีแดงนะครับ เกิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ เป็นราคาที่เราเข้ากันนั่นเอง แล้วก็ตอนนี้ออเดอร์สุดท้ายแล้วนะครับ ก็รอลุ้นผลลัพธ์กันตรงนี้ โอเค สิบ วินาทีสุดท้ายนะครับอ้าวกราฟขึ้นมาเขียวนะ เราต้องเตรียมทบไม้นะครับ ออเดอร์ที่สองก็ทำการย้ำซื้อลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรียบร้อยนะฮะ ก็เปิดซื้อลงกันมานะครับ เพราะว่าไม้แรกเห็นไหม ตอนแรกเราคาดการณ์ว่ากราฟจะวิ่งลงใช่ไหมแล้วกราฟมันดีดขึ้นมาเป็นแท่งเขียวนะครับ เราก็ต้องมาเน้นย้ำนะครับในออเดอร์ที่สองกันนะครับ ในการเปิดซื้อลงทบไม้มา ไม้แรกผมลงไปที่ สองพันห้าร้อย บาท แล้วก็ขาดทุนไป สองพันห้าร้อย ใช่ไหมสำหรับไม้ที่สองเนี่ยผมลงไปอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะครับ เวลาผมได้กำไรเนี่ยนะครับจะได้กำไรที่ สี่พันสี่ร้อยหกสิบ เนี่ยนะครับ มันก็จะถัวเฉลี่ยกับไม้แรกเนี่ยนะครับ มันก็ยังเหลือกำไร สองพัน นะฮะ โอเค สวยงาม ตรงนี้ก็เหลืออีก ยี่สิบ กว่าวินาทีนะครับ ก็น่าจะชนะในไม้สองได้นะครับ เพราะว่ากราฟนี่ก็เทลงมาเป็นแท่งแดงวิ่งลงเยอะอยู่เลยนะครับ เยอะนะฮะตรงนี้ ตอนนี้เหลือ สิบ วินาทีสุดท้ายนะครับ เอาใจช่วยนะฮะ เทลงมาลูก เทลงมา ไม่ต้องดีดนะ แอบชมนิดนึงกราฟนี่ดีดขึ้นมาซะงั้นนะ สาม สอง หนึ่ง นะครับ เรียบร้อยก็ปิดชนะกันไป ห้า ออเดอร์สวยงามกันนะครับ สรุปผลการเทรดนะครับ ก็เทรดมาทั้งหมด ห้า ออเดอร์นะครับ ทำกำไรไปได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกร้อยสิบสาม บาทนั่นเองนะครับ ก็ถึงเป้าถึง ที พี ของเราเรียบร้อยแล้วนะฮะวันนี้นะครับโดยรวมแล้วตลาดวันนี้ค่อนข้างที่จะไหลนะครับ ก็เลยได้หยิบเทคนิคของตัว follow trend ตรงนี้มาใช้งานกัน สำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะครับ ก็เรียนรู้ฝึกฝนทดลองเทรดกันก่อนนะครับ เพราะว่าทุกเทคนิคก็ไม่มีเทคนิคไหนนะครับ ที่จะชนะตลาดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดมีลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปวิดีโอและโพสต์ที่ปักหมุดเลยนะครับสำหรับใครที่มีคำถามหรือข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอ หรือจะกดลิงก์เข้ากลุ่มมาเรียนรู้กันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่กดติดตาม ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไป สวัสดีครับ